มาดูลวดลายต้น ต้นของคุณปู่ต้นกุ่มบ้างนะคะ นี่ลวดลายของ ต้นไม้ โบราณนะคะ เป็นไม้โบราณโบราณ เป็นไม้ที่อยู่ใน พุทธประวัติด้วยนะคะ เคยอ่านประวัติใน คุณปู่ Google นะคะ เขาก็บอกว่าเป็นไม้ในพุทธประวัติด้วย กิ่งก้านสาขาเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ คือกิ่งเขาจะ เหมือนกับเขาเรียกว่าอ่อนช้อยค่ะ อ่อนช้อย แล้วก็แผ่กิ่งก้านสาขาแผ่ร่มเงาให้เราได้ ได้อาศัยร่มด้วยนะคะ ใบเขาก็จะเริ่มร่วงบ้างแล้วนะคะ ช่วงนี้ มาจอดรถใต้ต้นกลุ่มกันตอนที่เขามีดอกเนี่ย ดอกเขาก็จะสวยมากเลยนะคะ เป็นดอกออกสีเหลืองๆไข่ๆนะคะ เปลือกไข่ อมขาวๆนะคะ เป็นช่อๆสวยมากเลย นี่ก็อยู่ไม่ไกลกันนะคะ ต้นมะค่าโมงกับ ต้นคุณปู่ต้นกลุ่มนะคะ แล้วก็มีต้นกล้วยตรงนี้ด้วยนะคะ บนคะนา อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ค่ะทุกคน นี่ก็ประมาณนี้เลย ถือว่า ประสบความสำเร็จนะคะ ในการปลูกต้นไม้ ให้อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นร่มเงาร่มเย็นให้กับเราได้อาศัยร่มด้วย ตัดตะไคร้นะคะ ก็มานั่งตัดอยู่แถวๆนี้ค่ะ ตะไคร้ที่อยู่บนคะนานะคะ ก็ไม่ไกลกัน ตรงโน้นนะคะ เป็นแถวเลย ก็เริ่มตัดได้แล้วตะไคร้ช่วงนี้นะคะ แต่วันนี้งดมาเก็บบัวก่อน การปลูกต้นไม้มันก็จะดีแบบนี้แหละค่ะทุกคน มาปลูกต้นไม้กันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวมาให้ดูลายชัดๆนะคะ ของต้นกลุ่มกันอีกทีนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโคนต้นของเขา โคนต้นก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ต้นใหญ่เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นลวดลายแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นเปลือกของเขา เปลือกก็จะเป็นแบบนี้ เปลือกโคนต้นของเขานะคะ แล้วก็ส่วนที่สูงขึ้นไปเขาก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคราบๆแบบนี้ค่ะ คราบๆขาวๆ ทำให้ รู้ว่าเขาเป็นไม้ ไม้ยืนต้นเนาะ เป็นไม้ยืนต้นที่ มีลวดลาย เปลือกเขาก็สวยงามนะคะทุกคน อันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับมือนะคะ มือที่ อันเนี้ยเขาก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ ใหญ่เหมือนกัน โคนต้นเขาก็ใหญ่เหมือนกัน ปลูกกลางทุ่งนานะคะ ทุ่งนาของแม่ มีอยู่ต้นเดียวตอนแรกนะคะ แล้วก็ เราค่อยมาขยับขยาย ปลูกต้นไม้เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้เลย ต้นของเขานะคะ เป็นไม้ยืนต้นที่มีความสวยงามนะคะ ยิ่งถ้าออกดอกด้วยแล้วนะคะ เขาจะสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็จะเป็นไม้ผลัดใบเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้เหมือนเขาก็จะ ใบค่อนข้างเริ่มร่วงแล้วนะคะ เริ่มร่วงผลัดใบเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ช่วงประมาณสักเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยเขาก็ออกดอกไปทีนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะคะว่าช่วงไปปลายปีเนี่ยเขาจะมีดอกอีกหรือเปล่านะคะ เราก็จะมาถ่ายคลิปให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ให้ดูเป็นภาพ ไกลๆนะคะ เป็นภาพเต็มๆเลยนะคะ ว่าต้นเขาก็จะแผ่กิ่งก้านประมาณไหน ต้นนี้ก็สูงนะคะ มีรังนกด้วย มานี้เลย สวยงามนะคะ ต้นไม้ต้นนี้ ตั้งแต่สมัยคุณตาคุณยายเลยนะคะ